อีกนานแค่ไหนจึงจะไปถึงสำนักเหยียนเซิง ใกล้แล้วอีกสองวันก็จะถึง แต่พวกเราเดินทางทั้งวันโดยไม่ได้กินไม่ได้ดื่มประท้วงระบบการทำงาน ศูนย์ศูนย์เจ็ด ข้าต้องการพักผ่อน อาณาเขตนี้ถูกทิ้งร้างไร้คนอาศัยเกรงว่าจะไม่มีสถานที่ที่เหมาะสม นั่นมีโรงเตี๊ยมอยู่ไม่ใช่หรือ อืม ห้องนอนใหญ่จ้า อ่างน้ำร้อนจ้า ข้ามาแล้ว ผ่านไปวันธรรมดาไม่ได้สังเกตเห็นเลยว่าที่นี่มีโรงเตี๊ยมเปิดอยู่ด้วย โรงเตี๊ยมมีห้องพัก ยินดีต้อนรับ ต้อนรับอย่างอบอุ่น พวกเจ้าใครอาดีมากในเมื่อพวกท่านถามคำถามอย่างจริงใจแล้วจะตอบท่านด้วยความเมตตา เพื่อสร้างโลกใหม่แห่งจินตนาการใช้ประสบการณ์แห่งความดื่มด่ำและความปิติยินดี เพื่อปกป้องความสูงส่งของวงการบันเทิงให้กลายเป็นนางเอกที่น่ารักและมีเสน่ห์อันดับต้นๆของวงการข้าโซนี่เป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมใหญ่ข้าจะให้บริการพิเศษมากมาย ข้าเว่ยลวนเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมคนที่สองท่านสามารถเพลิดเพลินกับทุกสิ่งได้เมื่อท่านเป็นสมาชิก สมัครบัตรโรงเตี๊ยมเพื่อเพลิดเพลินกับทุกสิ่ง โอ้กลอุบายทำเงินเหล่านี้จะหลอกใครได้ โอ้โหแล้วพวกเจ้าคิดค่าใช้จ่ายอย่างไรมีส่วนลดสำหรับการสมัครสมาชิกรายเดือนไหม ลูกค้าตอนนี้รับส่วนลด เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการสมัครสมาชิกรายเดือน นายท่าน กรุณาเตรียมห้องพักไว้สองห้องพวกเราพักแค่คืนเดียวไม่ต้องใช้บัตร ขอรับ ยาท่านสองคนไม่พิจารณา บริการของพวกเราจริงๆเหรอ ไม่จำเป็นส่งน้ำร้อนสองถังขึ้นไปด้วยล่ะแล้วก็อย่ามารบกวนพวกเราถ้าเจ้าไม่มีอะไรทำ แขกที่ดีห้องของท่านอยู่ชั้นบนน้ำร้อนจะส่งให้ท่านในภายหลัง พวกเรามาทำอาหารสุดเล็กๆกันเถอะขอร้องละ หุบปาก หยุดเสแสร้งได้แล้วพวกเรามันล้านมืด ดูถูกใครนะรอถงเงินเสร็จแล้วพวกเราค่อยดูดพลังจนทำให้พวกเขาไม่เหลือกางเกงในแม้แต่ตัวเดียว เนื่องจากนายท่านขจัดหนอนเย็นหยินความเร็วที่ร่างกายนี้ดูดซับพลังฟ้าสวรรค์จึงเร็วขึ้น ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีความไวมากขึ้นเช่นกันและได้ยินเสียงของสองคนที่อยู่ชั้นล่างอย่างชัดเจน เอ๊ะ ทำไมพลังปราณมันมีสีดำขุ่นๆ โลกใบเล็กไม่เหมือนกับแดนเทพการควบคุมคุณภาพของพลังปราณนั้นแย่เกินไปและสิ่งสกปรกเหล่านี้ก็เป็นเรื่องปกติ ไปกันที่มาในตอนกลางคืน ข้าท่านช่วยข้าหน่อยได้ไหม ช่วยข้ายกแส้ของถุงน่องนี้ให้สูงขึ้นหน่อยได้ไหม อ่า นี่ไม่ดีเลยนะ แต่เนื่องจากเจ้าขอมาแล้วข้าคงต้องช่วยสินะ ข้าบอกแล้วว่าไม่มีแมวตัวไหนที่ไม่ขโมยปลา และแน่นอนว่าเขาตะกะร่างกายของข้า ว้าย ทำไม แสกแบบไหนล่ะ เจ้าอยากตายเพราะหมดแรงในภายหลังหรือไง อ้า สายไปแล้วเว้ยลวน ฮึมข้ารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับโรงเตี๊ยมแห่งนี้ น้องชายเกิดอะไรขึ้นเจ้าเล่นผู้อื่นมามากมายและไม่เคยพลาดทำไมถึงมาอยู่ในสภาพเช่นนี้ ด้วยทักษะที่ไร้ที่สิ้นสุด ข้าสุ่มส่งบัญชีธนาคาร ลาซาวัวน้ำส้มสายชู เก่าสองสามบัญชีไปให้ ลู่วู่อี้หยง ข้าคิดว่ามันประสบความสำเร็จเหมือนกันใครจะไปรู้ว่านางตะโกนว่า โซ่หลิวหมาง แล้วต่อยข้า โซ่หลิวหมางชื่อนี้ดูเหมือนจะเคยได้ยินที่ไหนสักแห่ง จะหยุดพูดไร้สาระพวกเจ้าสองคนกำลังทำชั่ววันนี้ข้าจะทวงความยุติธรรมให้สวรรค์ ทวงความยุติธรรมให้สวรรค์น้ำเสียงสร้างยิ่งใหญ่อะไรเช่นนี้ อยากเห็นจริงๆว่าพวกเจ้ามีความสามารถอะไร ข้าไม่เคยปล่อยให้พวกเจ้าทำสำเร็จมาก่อนและตอนนี้มันยิ่งใหญ่เป็นไปไม่ได้ ห้าสำนักเยี่ยนเสิงจะปกป้องความปลอดภัยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและจะไม่ปล่อยให้พวกเจ้าทำอันตรายต่อโลก นี่คือ โอ้โห ดูเหมือนว่าพวกเขาได้ฆ่าคนไปไม่น้อยเลย เกิดอะไรขึ้นกับพลังปราณสีดำนี้ นายท่านดูนั่นสิ พลังปราณสีดำของสองคนนี้เพิ่มขึ้นทันที เกียเกียเกียเจ้าทำลายโรงเตรียมของพวกข้า ทุบตีพวกข้าอย่างรุนแรง ข้าไม่มีวันให้อภัย ข้าเหนื่อยหลังจากอยู่บนเรือเหาะมาทั้งวัน เช่นนั้นตัวประกอบสองคนนี้ข้าจะจัดการเอง รู้ทั้งรู้ว่าจะได้รับผลที่ตามมาแต่ไม่รู้วิธีกลับใจ ตายเพื่อข้า สองคนนี้กลายเป็นแบบนี้หลังจากที่พวกเราแยกลงเตียม พลังปราณสีดำก็เพิ่มขึ้น ตั้งสติก่อนเปิดเนตร โลกใบเล็กแห่งนี้การบำเพ็ญเซียนจะมีพลังปราณสีดำหนาทึบเช่นนี้ได้อย่างไร และมลพิษก่อเกินมาตรฐาน นายท่านข้าพบข้อมูลพลังวิญญาณของโลกนี้แล้ว ผู้คนในโลกใบเล็กนี้สร้างพลังปราณที่ชอบธรรมซึ่งสามารถทำให้ผู้คนรู้สึกเบิกบาน ปราณที่บริสุทธิ์ มันจะเกิดพลังปราณสกปรก กัดกร่อนหัวใจของผู้คน ออร่าคุณ นั่นคือพลังปราณสีดำที่พวกเราเห็น พลังปราณทั้งสองตรวจสอบและปรับสมดุล ซึ่งกันและกันระหว่างฟ้าสวรรค์ เพื่อให้แน่ใจว่าโลกใบเล็กทำงานปกติ จนกระทั่งเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วพลังปราณคุณของที่นี่ก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อคำนวณดูแล้วก็เป็นเวลาที่สมบัติวิเศษตกลงมา เป็นไปได้ไหมว่า ลอดรูปร่างปลาไม่มีเงื่อนไขในการสร้างพลังปราณคุณและข้าก็ไม่พบร่องรอยมลพิษจากร่างกายของนาง เจ้าต้องฝึกพลังชั่วร้ายมาแน่ๆ นายท่านเกิดอะไรขึ้นหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป พลังปราณคุณที่มากเกินไปจะกลัดกร่อนทุกคนและโลกใบเล็กนี้จะกลายเป็นปีศาจหลังจากนั้นสร้างเป็นชีวิตที่สูญเปล่า โธ่ เดิมทีข้าวางแผนที่จะแอบควบคุมสำนักเล็กๆและใส่พวกเขาจับนักพรตมาดูดซับพลังเพื่อช่วยให้ข้าบรรลุพลังปีศาจลึกลับแต่ข้าไม่คาดหวังว่ามดเหล่านี้จะไร้ประโยชน์เกินไป ดูเว่ยสาง ผู้ใต้บังคับบัญชาได้จัดการผู้บำเพ็ญเซียนหญิงของสำนักเหยียนเซิงได้ด้วยหุ่นเชิดแล้วและในเวลานั้นความร่วมมือภายในและภายนอกจะสามารถจัดหานักพรตใหม่ๆจำนวนมากมาให้นายท่านได้ สาวหุ่นเชิด ดีมากในเมื่อต้องการดูดซับพลังก็จงหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด อาณาเขตสำนักเหยียนเซิง มีคนมากมายในสำนักของพวกเจ้า นี้เป็นวันสามสำนักใหญ่รวมกันรับสมัครศิษย์ เนื่องจากปีนี้เป็นคราวที่สำนักเหยียนเซิงเป็นเจ้าภาพดังนั้นนักพรตทั้งหลายจึงมาเข้าร่วมการทดสอบที่นี่ สำนักเหยียนหลันเก่งในการเลี้ยงสัตว์วิญญาณและการฝึกกายาและจะดึงดูดผู้ฝึกฝนสตรีกลุ่มใหญ่ทุกปี น่าทึ่งมากโอสถเสริมกำลังภายในที่มีพลังสามร้อยปี นักจิ้งซาเก่งในการฝึกฝนธรรมะและการปรุงโอสถ และด้านหน้าของพวกเราคือสถานที่รับสมัครศิษย์ของสำนักเหยียนเซิง เจ้าสำนักเสียวและพวกผู้อาวุโสอยู่ที่นั่น ข้าจะพาเจ้าไปที่นั่น อันดับหนึ่งในการทดสอบการหลอมอาวุธปีนี้เสียจื้อเว่ย อัจฉริยะที่หลอมอาวุธเซียนสั้นหนึ่งได้ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด ไฟสีขาวเกิดขึ้นโดยธรรมชาติสุดยอดชื่นชม ขอบคุณทุกคนสำหรับคำชม เฮ้อปฏิกิริยาของพวกเจ้าเป็นไปตามคาด เพราะข้าคืออัจฉริยะในการหลอมอาวุธ ท่านประมุขท่านอาจารย์ฟู่จือจินและข้ากลับมาแล้ว ข้ารู้แล้วเกี่ยวกับสหายเต๋าฟู่ที่ช่วยชีวิตผู้อาวุโสหนานกงสำหรับคำขอของเขาที่จะเข้าร่วมสำนัก ชายชราคนนี้แสดงชัดเจนว่าเขาไม่ไว้หน้าข้า เสี่ยวเจิ้นเหลินประมุขสำนัก เหยียนเซิง นักพรตขั้นฮว่าเสิน สำนักนี้ไม่ใช่คริสตจักรสือที่จะช่วยเหลือคนยากไร้ คนแก่ คนอ่อนแอ คนป่วย คนพิการทั้งหมดได้รับการยอมรับจากสิ่งต่างๆ ดำเนินไปเช่นนี้เป็นเวลานานรากฐานของสำนักนี้จะไม่มั่นคงและเสื่อมถอยลงหรือ ด้วยคุณสมบัติของศิษย์และท่านประมุขสำนักเหยียนเซิงของข้าจะต้องรุ่งโรจน์ไปอีกหลายพันปีอย่างแน่นอน ตราบใดที่ผ่านการทดสอบการหลอมอาวุธแบบเขาก็สามารถเข้าร่วมสำนักได้ใช่ไหม ข้าไม่คิดว่ามันยาก อะไรนะ บังอาจวัฒนธรรมการหลอมอาวุธนั้นกว้างขวางและลึกซึ้ง มันเป็นความรู้ระดับสูงสุดและซับซ้อนที่สุดในทวีปนี้ มันจะเป็นสิ่งที่เจ้าซึ้งเป็นผู้บำเพ็ญตัวน้อยพูดไม่เป็นทางการได้อย่างไร อ่า เป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเจ้าในหุบเขาหลิวซาที่จะไม่ศึกษาการหลอมอาวุธและจะไม่เข้าใจมัน การหลอมอาวุธไม่เพียงแต่ใช้วัตถุล้ำค่าจำนวนมากมายเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือไฟวิญญาณ ยิ่งระดับเปลวไฟสูงเท่าไหร่ พลังของอาวุธวิเศษก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น นักพรตส่วนใหญ่ล้วนเป็นไฟสีแดงธรรมดาและสามารถหลอมอาวุธวิเศษระดับต่ำได้เท่านั้น รองลงมาคือไฟสีเขียว ไฟสีดำ ไฟสีขาว และระดับสูงสุดคือบัวเพลิงนิรันดรในตำนาน สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับจุดบอดความรู้ของข้าจริงๆ กฎว่ามีไฟที่ต่ำกว่าบัวเพลิงนิรันดร ในการผ่านการทดสอบการหลอมอาวุธอย่างน้อยต้องสร้างอาวุธวิเศษระดับกลางเจ้าควรเปลี่ยนไปทดสอบอย่างอื่น ไม่จำเป็นข้าคิดว่าแผนการหลอมอาวุธค่อนข้างดี เจ้าเด็กไม่สิ้นกินน้ำนมสร้างพูดจาใหญ่โตอะไรเช่นนี้ เพียงแค่การส่งเสียงก็ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงแรงกดดันที่ทรงพลัง เขายังคงเป็นเช่นนี้ยิ่งแก่ยิ่งแกร่ง เจ้าผู้บำเพ็ญตัวน้อยผู้บ้าคลั่งและโง่เขลาข้ามาพบเจ้าวันนี้เพื่อดูว่าเจ้าทำได้อย่างที่พูดไหม เสียหยวนเทียนขั้นตู้เจีย คนนี้ใครอา เสี่ยหยวนเทียนผู้อาวุโสใหญ่แห่งแผนกการหลอมอาวุธของสำนักเหวียนเซิงซึ่งเป็นช่างฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกปัจจุบันครอบครองบัวเพลิงนิรันดร ระดับสูงสุด วันนี้คือการล่าถอยสิ้นสุดของผู้อาวุโสเสียก็วิ่งเข้าไปโดนเขาแล้ว ด้วยการเหวี่ยงกระบี่วัดสวรรค์เพียงครั้งเดียวปราณกระบี่สามารถเคลื่อนภูเขาและแม่น้ำฆ่าทวยเทพและอสูรได้ ตราบใดที่อาวุธวิเศษที่เจ้าปรับแต่งสามารถเปลี่ยนแบบกระบี่เล่มนี้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าจะถือว่าเจ้าผ่านการทดสอบ เธอให้ข้าคนนี้ได้ยินเสียงตัวสั่นร้องขอความเมตตาของเจ้า ด้วยวัสดุที่ใช้สร้างอาวุธวิเศษนี้เจ้าน่าจะสร้างอาวุธเซียนได้สิบชิ้นแต่น่าเสียดายที่เจ้า เสียวัสดุจำนวนมากเพื่อความแข็งแกร่ง ว่าไงนะ ผู้บำเพ็ญตัวน้อยพูดได้ดี ตามคำพูดของเจ้าหากเจ้าไม่สามารถขัดเกลาอาวุธวิเศษที่ทรงพลังกว่ากระบี่วัดสวรรค์ได้ข้าจะให้เจ้าไม่สามารถบำเพ็ญกลายเป็นเซียนได้อีกต่อไป เสียใจเย็นๆ ฟู่จือจินไม่เคยสัมผัสกับการหลอมอาวุธท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธทำไมท่านถึงต้องแข่งขันกับเขาด้วย หากข้าทำได้ล่ะ หากเจ้าทำได้ข้าจะเดินด้วยหัวของข้าตั้งแต่นี้ไป นี่คือสิ่งที่เจ้าพูดข้ามิได้บังคับเจ้า ที่นั่งผู้พิพากษา ประมุขเสียวผู้อาวุโสเสียผู้อาวุโสหง ประมุขเหยียนแห่งสำนักเหยียนหลันประมุขลี่แห่งสำนักจิ้งซา การใช้ไฟเป็นเพียงพื้นฐานเท่านั้นและวิธีการหลอมอาวุธที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการเปรียบเทียบความคิดไม่แนะนำให้ทำตามวิธีเก่าๆหากสะสมพลังอย่างสุ่มสี่สุ่มห้ามันจะแข็งแกร่งเกินไปและหักได้ง่ายปัญหาจะบอบช้ำผู้แข็งแกร่งจะอับอายขายหน้า ผู้จือจินอย่าพูดมากเริ่มเถอะ ผู้บำเพ็ญคนนี้พูดได้อย่างตรงไปตรงมาพร้อมเหตุผล ว่าเขามีความสามารถบางอย่างจริงๆไฟมา เขาก็มีบั้งเพลิงนิรันดรด้วย ไม่มีทางข้าจำได้ว่านอกจากผู้อาวุโสเสียแล้วไม่มีนักพรตคนใดที่มีบัวเพลิงนิรันดร นี่เป็นเพียงไฟระดับต่ำสุดที่นายท่านใช้หากแข็งแกร่งกว่านี้อาจจะเผาโลกใบเล็กนี้ให้ราบเป็นหน้ากลอง มีบัวเพลิงนิรันดรแล้วยังไงจะเทียบกับความสำเร็จหลายร้อยปีของข้าได้หรือ เตาหลอมเปิดแล้วเตาหลอมเปิดแล้วความเจิดจรัสปรากฏสมบัติออกมาแล้ว แสงนี้อย่างน้อยต้องเป็นอาวุธเซียนระดับสูง ผู้ที่กล้าตะโกนใส่ผู้อาวุโสเซียมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เป็นไปได้ไหมที่เจ้าผู้บำเพ็ญตัวน้อยนี้แกล้งทำเป็นหมูกินเสือ อ่านี่แม้ว่าประสิทธิภาพพิเศษของกระบี่เล่มนี้จะแพรวๆมากแต่ไม่สามารถวัดระดับต่ำสุดของอาวุธวิเศษได้ กระบี่เล่มนี้เรียกว่ากระบี่ยิ่งปิ๊บปิ๊บยิ่งทรงพลัง ปิ๊บปิ๊บ ข้าคิดว่าเจ้ามีความสามารถมากแต่กลับกลายเป็น เรื่องพูดเอาแต่ใจมวลชนสิ่งขยะนี้มันไม่คู่ควรที่จะเปรียบเทียบกับกระบี่วัดสวรรค์ของข้าก็ใช่ให้ข้าถอดกางเกงดูไหมข้าตื่นเต้นมาก น่าเบื่อเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่ากระบี่ปี๊บปี๊บจะ ไม่ทำงานหากเจ้ายังไม่ได้ใช้มัน มองครั้งเดียวก็คือแผงลอยริมถนนตรงประตูเข้าโรงเรียนเอกชน มันค่อนข้างง่ายที่จะเปรียบเทียบสิ่งนี้ หืม ไอ้สร้างเป็นกระบี่วิญญาณที่ทรงพลัง คือความรู้สึกแบบไหนกันนะ มันเหมือนกับการท่องไปในมหาสมุทร ของกฎแห่งพลังและพลังนี้ไม่มีวันหมด ไม่มีวันสิ้นสุด สถานการณ์นี้คืออะไร พลังอันทรงพลังที่ปล่อยออกมาจากกระบี่ปี๊บปี๊บมันสร้างหน้าหลงไหลจริงๆ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้พลังวิญญาณของกระบี่เล่มนี้ก็พุ่งสูงขึ้น กระบี่บีบบีบของข้าจะดูดซับและเปลี่ยนแปลงพลังแห่งการเยาะเย้ยดังที่ปรากฏในหนังสือเรื่องศึกทะลุสวรรค์หลังจากที่ตัวเอกถูกเยาะเย้ยเขาก็ตบหน้าทุกคนตราบใดที่คนส่งเสียงบีบบีบมากขึ้นพลังของการแปรเปลี่ยนและการสะท้อนกลับจะยิ่งใหญ่ขึ้น การยังไม่สายเกินไปใช่ไหมที่จะติดตามท่านไป อาวุโสเสียถูกกดขี่ข่มเหงและเย็นซาถูกพาไปถึงไหนแล้ว ทุบตีข้า น่ากลัวมากไม่เพียงแต่ใช้บัวเพลิงนิรันดรเท่านั้นนอกจากนี้ยังใช้วัสดุที่ยุ่งเหยิงบางอย่างเพื่อสร้างกระบี่ที่มีทางแห่งความจริง เห็นว่าเจ้ามีความสามารถมากประมุขคนนี้ลังเลที่จะยอมรับมัน สหายเต่าฟู่มาสำนักข้า น้องสือจินมาสำนักข้า น้องจือจินไม่เพียงแต่ข้าจะให้เงื่อนไขเบื้องต้นแก่เจ้าได้แต่ข้ายังมีผู้บำเพ็ญหญิงที่สวยงามหลายคนในสำนักจิ้งซาที่มีความเชี่ยวชาญในศิลปะแห่งการบำเพ็ญแบบคู่ หากไม่ชอบผู้บำเพ็ญหญิงก็มีผู้บำเพ็ญชายด้วย พวกเขาสามารถสำรวจความลึกลับของชีวิตไปกับเจ้าได้ ไอ้แก่สองคนนี้แก่พอที่จะเป็นบรรพบุรุษของคนอื่นได้แล้วยังเรียกคนอื่นว่าพี่น้องไร้ยางอาย เฮแล้วทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเองที่ทะนงตัว และยิงยโสโอหังหลานชายฟู่ซือจินผู้มีสติปัญญาจะถูกพวกเขาสุกสิงไปอย่างแน่นอน ไม่ได้ข้าต้องพยายามให้ดีที่สุด ฟู่หลานชายฟู่ซือจิน ผู้มีสติปัญญาท้ายที่สุดแล้วสำนักเหยียนเซิงก็มีแผนการล้อมอาวุธระดับสูงเจ้าควรพิจารณา ประมุขเสียวเจ้าเคยดูถูกน้องสือจินมาก่อน คนอื่นหายากเจ้าไม่หายากก็อย่าบังคับตัวเองเลยขอบคุณสำหรับความอินดูของประมุขทั้งสองฟู่สือจินยังคงยืนยันในความตั้งใจเดิม และต้องการเข้าสู่สำนักเหยียนเซิง เพียงแต่เขาไม่สนใจความหยาบคายของข้าแต่เขายังยอมรับโดยไม่คำนึงถึงข้อกล่าวหาก่อนหน้านี้โอ้พระเจ้าข้าเจอพรสวรรค์เส้นนี้ได้อย่างไร แต่อย่างที่ท่านทราบประมุขเสียวผู้บำเพ็ญตัวน้อยอย่างข้าเพิ่งมาใหม่ที่นี่เกรงว่าข้าต้องการใครสักคนที่จะช่วยข้าปรับตัวให้เข้ากับกฎของสำนัก สังหรณ์ไม่ดีมาอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงข้าจะจัดให้ผู้อาวุโสหนานกงดูแลเรื่องการเข้าสำนักของเจ้าและเป็นผู้สอนที่ใกล้ชิดของเจ้า ท่านประมุขไม่มีผู้รับผิดชอบในการชี้แนะโดยเฉพาะเลยหรือ ฮึมฮึมฮึมเสียวจือ เออข้า ก็ได้ข้าจะรับไว้เอง เดี๋ยวก่อน เคอเอ๋อจะไม่มีพรสวรรค์แต่เคอเอ๋อต้องการแบ่งปันภาระของผู้อาวุโสหนานกง ช่วยศิษย์น้องฟู่ทำความคุ้นเคยกับสำนัก นี่คือสาวน้อยเสียวเคอเอ๋อถ้าเจ้าไม่ว่าอะไรนางสามารถช่วยเจ้าได้ ไม่จำเป็นแล้วหนานกงจือคนเดียวก็เพียงพอแล้วสำหรับข้าขอบคุณศิษย์พี่เสียวสำหรับความหวังดีของท่าน พาข้าไปเลือกที่อยู่อาศัย เอาเอามือออกไป การล่อลวงไม่สำเร็จใช่ไหมไม่เป็นไรไม่ช้าก็เร็วข้าจะได้รับพรสวรรค์นี้สำหรับแดนปีศาจ มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเห็นได้ชัดว่าข้ากำลังบำเพ็ญอยู่ในถ้ำไร้ขอบเขต มันแปลกจริงๆเมื่อเร็วๆนี้มักปรากฏในที่ต่างๆอย่างอธิบายไม่ถูกในที่สุดก็รับมือสถานการณ์ไอ้สารเลวนั่นเสร็จแล้ว หนานกงจือข้าคือฟู่จือจินเปิดประตู ต้องการอะไรอีก ดูเหมือนว่าคืนนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนองและข้าก็กลัวที่จะนอนคนเดียวในที่แปลกๆกับเป็นนายท่านหากไม่มีโอกาสก็จงสร้างโอกาส เฮ้อฟ้าร้องมันน่ากลัวอะไร คืนนี้ข้าต้องพักผ่อนแต่เนิ่นๆเจ้าควรกลับไวๆ เอ๋ ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้งไม่มีใครกลัวฟ้าร้องหรอกจริงไหม หยุดหยุดพูดไร้สาระข้าไม่ได้กลัว ข้าแค่ง่วงเท่านั้นเองอีกอย่างใครให้เจ้า เข้ามาออกไปซะ อ้า ยังคงพูดว่าไม่กลัว พายุฝนย้อนกลับมาใหม่ได้แล้วข้าไม่อยากเป็นหนูจมน้ำข้าขอร้องผู้อาวุโสหนานกงให้ข้าอยู่ที่นี่ โอเคแต่ไม่ใช่เพราะข้ากลัวฟ้าร้องหรอกนะ คือข้าแค่เห็นอกเห็นใจเจ้าเห็นอกเห็นใจเจ้าเข้าใจไหม ใจแล้วเข้าใจแล้ว มา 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 ให้ตำแหน่งประมุขแก่ข้า คนสวยแก่ข้า คนงี่เง่ากลุ่มหนึ่งก็ถูกข้าสะกดจิตอย่างง่ายดาย ฮึมมาฆ่าอย่างโหดเหี้ยมกันเถอะ ยิ่งความปรารถนาของพวกเจ้าแข็งแกร่งยิ่งดี ใต้กลแปดเหลี่ยมปีศาจ อา ยิ่งความปรารถนาแรงกล้า ปราณขุนก็ยิ่งมากเข้าไปอีก วิญญาณของนักพรตเส้นนี้เป็นยาชูกำลังที่ดีสำหรับนายน้อย นอกจากนี้ยังมีฟู่จือจิน ซึ่งตอนนี้แดนปีศาจยังขาดแคลนนักพรตที่หลอมอาวุธได้ดังนั้นจึงปล่อยเขาไปไม่ได้ โชคดีที่ข้าได้ตรวจสอบแล้วว่าจุดอ่อนของเขาคืออะไร วันที่สองท่านบอกว่าประมุขของสำนักร้อยอสูรเสียชีวิตเมื่อครึ่งปีก่อน แต่ก่อนหน้านั้นเขายังปรากฏตัวในดินแดนลับ ศิษย์เอ๋ยเจ้ารู้ไหมว่าแม่ทัพแห่งแดนปีศาจ สาวหุ่นเซิร์ดสามารถทำให้ผู้อื่นอยู่ในกำมือของนางได้และยังสามารถเลียนแบบนิสัยประจำวันของพวกเขาได้ด้วย เอาอีกในหนึ่งประมุขของสำนักร้อยอสูรอาจเป็นหุ่นเซิร์ดที่ถูกเซิร์ดโดยสาวหุ่นเซิร์ด แต่แดนปีศาจไม่ใช่เงียบมาหลายปีแล้วหรือแล้วเขามาได้อย่างไร นี่ก็เป็นเรื่องที่พวกเราวิตกอยู่เหมือนกันบวกกับการที่นักพรตหายไปล่าสุดดูเหมือนว่าแดนปีศาจกำลังจะเคลื่อนไหวอีกครั้ง เอาหุ่นเซิร์ดจะใช้ดอกไม้และต้นไม้แม้กระทั่งทิ้งร่างกายของตัวเองเพื่อหลบหนีซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่จะจับได้ ในกรณีที่สาวหุ่นเซิร์ดแทรกซึมเข้ามาในสำนักเหยียนเซิง จะไม่ยากสำหรับพวกเราที่จะป้องกันหรือ สาวหุ่นเซิร์ดไม่ได้ไร้ข้อบกพร่องหุ่นเซิร์ดที่ถูกควบคุมนั้นไม่มีการรับรู้และสามารถพบความผิดปกติได้ด้วยการให้ความสนใจเพียงเล็กน้อยพูดถึงเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากับเด็กคนนั้นข้าได้ยินมาว่าเมื่อคืนพวกเจ้าอยู่ห้องเดียวกัน ข้าและเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันนอกจากนี้ข้ายังมีสิ่งที่สำคัญต้องทำ เอ๋ยจงถนอมคนตรงหน้าไว้อย่าเก็บมาคิดเรื่องที่หายไปคนนั้นอาจจะเรียบร้อยแล้ว